อ่ะอาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเราคิดจะบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องรู้จักก่อน บอกเลยว่าอาจารย์ไม่ใช่เป็นคนเก่ง ไม่ได้เก่งเป๊ะหรือว่ารู้มากกว่านี้ แต่มันเกิดจากอาจารย์ออกทำงานทุกวัน อาจารย์เจอบ้านแบบนี้ทุกวัน และอาจารย์ถามว่าถ้าในมุมมองของเราที่เรารู้จักกันมา บูรพกษัตริย์ คือผู้กอบกู้บ้านเมือง คือผู้ที่เป็นเหนือหัวของเราเป็นเจ้าแผ่นดิน อันนี้บูชาได้ไม่ผิดกติกา จะหันหน้าไปตะวันออกตะวันตกทิศไหน อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ผิดกติกา จะไว้ในห้องรับแขก จะไว้ในห้องนอน จะไว้ในห้องพระได้หมด เพราะตอนนี้บางทีก็เป็นคอนโดมิเนียม ดังนั้นถามว่าเสียหายไหมไม่ได้เสียหาย แต่สิ่งที่อาจารย์อยากถามทุกคนว่า อันนี้คืออะไรคะ ท้าวเวสสุวรรณหนูรู้ไหมท้าวเวสสุวรรณคือใคร ท้าวเวสสุวรรณก็คือตำรวจผีที่ปกป้องภูตผีปีศาจดังนั้นตำแหน่งท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณต้องอยู่บริเวณด้านล่าง ตรงเวลาที่เราเดินเข้าบ้านแล้วปะทะสายตาปึ้ง เพราะบางทีเราไปงานศพผีเกาะมา3ตัว เพราะเรากินบุญเยอะ พอเดินเข้าบ้านปุ๊บเจอท่านปู่ปุ๊บว้ายท่านปู่อยู่ถอยทับเลย ดังนั้นตำแหน่งปู่เวสสุวรรณเหมาะที่สุดคือบริเวณหน้าบ้าน เดินเข้าปุ๊บปะทะแต่ไม่ใช่เอาไปไว้บนกลางรั้ว หลายคนเอาไงคะเอาปู่ไปเฝ้ารั้ว คล้องพวงมาลัยคอแดงเลยน้ำแดงเต็มเลย โอ้โห เห็นปุ๊บสงสารปู่จับใจ แล้วที่หนักเลยคืออะไรรู้ไหม ประตูรั้ว แทนที่จะวางบนรั้วเอาวางตีนรั้ว ให้ปู่เฝ้าบ้านให้ซะงั้น นั่นก็แปลว่าเพราะเราไม่เข้าใจไงเพราะเราไม่เข้าใจเราก็เลยทำให้มันดูผิดพลาดไปหมดเลย ถามว่าท่านโกรธไหมท่านไม่โกรธเพราะท่านเป็นผู้มีศีลมีสัตย์ความโกรธไม่มีในตัวท่านอยู่แล้ว ถึงคุณจะดูแลไม่ดูแลท่านก็ไม่โกรธแต่อีกอันหนึ่งที่อาจารย์ไม่แนะนำเลย คุณรู้ใช่ไหมว่าองค์นี้เป็นใคร ท่านพญายม หน้าที่ของพญายมคืออะไรคะทุกคน ไม่ตายไม่เจอกัน จริงไหม แล้วนี่เราตายหรือยัง ยังไม่ตายทำไมไปเรียกท่านมา บูชาท่านทำไม อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมลูก หนูไม่ได้ป่วยแต่หนูโทรเรียกปอเต็กตึงทุกวันน่ะ สักวันได้ป่วยจริงๆหรอก ปอเต็กตึงเห็นแล้วหมั่นไส้เรียกทุกวันเลยงั้นก็ฉีดยาให้ป่วยไปซะเลย อาจารย์แค่อยากจะบอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ที่เรารู้กันขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ที่เรารู้กันมาตลอด มันไม่มีบทพิสูจน์ว่ามีอยู่จริงไหมหรือไม่มีอยู่จริง แต่ความเชื่อนี้ไม่ได้ทำร้ายเรา มันทำให้เราละอายต่อบาปทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียว วันหนึ่งเราอาจจะได้เจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไงก็ได้เจอ การทำหน้าที่อาจารย์ขออนุญาต การทำหน้าที่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านพญายมทำหน้าที่ควบคู่กันเหมือนสองกระทรวง เวลาที่ ตายปุ๊บท่านพญายม3วันก่อนเราจะตาย ท่านพญาจะบอกอ้าวท่านสุวรรณสุวรรณว่ายังไงพรุ่งนี้มีใครตายบ้าง250คนเจ้าค่ะ อ่ะงั้นส่งลงไปดูซิส่งหน่วยแมวเซาลงไปดูหน่อยว่ามันยังอยู่บ้านหลังเดิมไหมมันยังอยู่ที่เดิมไหมพอลงมาดู3วันก่อนเราจะตายจะมีผู้ชายนุ่งเตี่ยวแดง ถือหอกแบบนี้มาที่บ้านเราถ้าคนมี sixth sense คนมีญาณจะรู้ทันทีเลยว่าท่านมาท่านจะมาหาเราใน3วันก่อนที่เราจะตายเพื่อมา survey ว่าอ้าวไอ้นางสมเดี๋ยวอีกมะรืนนี้มันจะลื่นในห้องน้ำจะตายไอ้คนนี้มันป่วยเป็นมะเร็งมา2ปีแล้วเดี๋ยวมันจะสิ้นใจอีก2วันตอนเวลา 11:05 น.อ่ะเดี๋ยว 11:05 น.เจอกันมาดูว่าอ้าวยังนอนอยู่ที่เดิมโอเคเจอจบแล้วก็ไปบ้านหลังอื่นต่อพอถึงเวลาตายเวลาท่านก็จะมายืนรอ อ่ะนับเวลานับถอยหลังอ่ะตายแล้วนะอ่ะมาลุกขึ้นมา ท่านก็จะเอาเชือกมัดแขนอ่ะไปหาท่านพญายมกัน นี่คือหน้าที่ของท่านพญายมดังนั้นถ้ายังไม่ตายไม่ต้องไปบูชา นะยังไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรอย่าบูชาอาจารย์ขอห้ามว่าอย่าบูชาเพราะอาจารย์เจอเยอะมากๆอยากจะพูดออกสื่อมากเลยแต่โดนดราม่าแน่นอนไอเดียวรอบเนี้ย อาจารย์เดียวโดนแน่ๆค่ะแต่บอกเลยว่าจำยอมนะเพราะอาจารย์โดนด่าคนเดียวแต่อาจารย์จะได้ให้ความรู้กับหลายๆคนว่าถ้าคุณไม่ป่วยคุณไม่ต้องโทรหาหมอ ถ้าคุณไม่ได้เจ็บท้องคุณไม่ต้องกินยาลักษณะเดียวกันท่านพญายมคือคนที่ตัดสินคุณในนรกภูมิ ถ้าคุณอยากจะลงนรกก็บูชาต่อไป เพราะแปลว่าอะไรคุณอยากจะเจอท่านเหลือเกินอ่ะอาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างไหว้ได้บูชาได้แต่ก็อย่าเยอะค่ะและต้องมีสติมากๆแบบนี้บูชาความตายมันใช่เรื่องเหรอคะงานท่านก็เยอะอยู่แล้วนะยังจะสวดเช้าสวดเย็นเพื่อเรียกท่านมาอีกเหรอไม่ป่วยก็อย่าเรียกเอาเป็นว่าในมุมมองของอาจารย์โมเดลนะคะว่าถ้าคุณจะไหว้ท่านปู่เวสสุวรรณคุณจะไหว้บูรพกษัตริย์อาจารย์สนับสนุนค่ะแต่ยังไม่แนะนำให้ข้องเกี่ยวกับท่านพญายมแต่จะข้องเกี่ยวตอนไหนคะตอนที่คุณป่วยหนักๆเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้คุณเก็บร่างของท่านลงลัง นะคะเก็บลงลังใส่กล่องอะไรก็ได้แล้วเก็บเอาไว้ไม่ต้องโชว์หน้าท่านแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านคุณเกิดวิกฤตสุดๆคุณยายน็อกเข้าโรงพยาบาลแต่ยังไม่ย้ายคุณยายไป เอาท่านออกมาค่ะ เอาท่านออกมาตั้งกลางแจ้งค่ะจุดธูป9ดอกวิงวอนขอท่านค่ะปโตเมตังค่ะสวดเลยปโตเมตังปโตเมตังสวดบทนี้ไปแล้วก็บอกท่านพญายมวิงวอนว่าท่านพญายมเจ้าขาตอนนี้คุณยายป่วยหนักมากไม่อยากให้คุณยายไปขอวิงวอนขอต่อชีวิตได้ไหมเจ้าคะลูกมีบุญเยอะเลยลูกทำไตรจีวรไว้เยอะลูกจะขอแบ่งบุญให้ท่านเพื่อให้ท่านช่วยต่อชีวิตยายหนูให้หน่อยได้ไหมเจ้าคะให้คุณทำ แต่ถ้าวันธรรมดาปกติไม่ต้องท่องอิปโตเมตังอย่าท่องบทปโตเมตังคือบทที่คุณวิงวอนให้เขาเปิดสมุดของคุณ ถ้าวันนี้ยังไม่ตายอย่าเรียกหานะคะ ใครก็ตามที่มีอยู่ลองสังเกตดูนะคะว่าตั้งแต่คุณบูชาท่าน ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณย่อมรู้ดี และถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูด อาจารย์ก็แนะนำว่า ให้เก็บนะคะ เก็บท่านไว้แต่ไม่ใช่ว่า ไปซ่อนเร้นอะไรนะ เก็บใส่ลังใส่กล่องคือไม่ต้องตั้งโชว์นะคะ เดือดร้อนเมื่อไหร่มีปัญหาค่อยทำแต่ทุกครั้งที่คุณทำบุญใดก็ตาม อาจารย์จะเอ่ยสองท่านเสมอ บุญนี้ข้าพเจ้าส่งถึงท่านพญายมราชท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มงคลและดีที่สุด ให้คุณส่งบุญหาท่านแต่ไม่ต้องบูชานะคะ ความรู้ดีๆอยู่กับอาจารย์โมเดลอย่าด่าแรงนะ อาจารย์เซนซิทีฟ
ค่ะ จากเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้มาให้ความรู้หลายๆอย่าง แล้วก็อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนนำไปปรับใช้นะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ พยายามโทรตรงหาอาจารย์นะคะ 0629294146 0653561628 อาจารย์ให้ความรู้อยู่ในเพจตำราโบราณกับอาจารย์มังกรและฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ อาจารย์ไม่เคยทักเข้าไปขอเป็นเพื่อนกับใครนะคะ ส่วนใหญ่ลูกศิษย์มากดติดตามอาจารย์ระวังมิจฉาชีพ โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งอาจารย์แจกความรู้และอาจารย์ไม่ได้แจกเงินนะคะ โทรตรงปรึกษาอาจารย์ได้เบื้องต้นไม่ได้มีค่าใช้จ่าย แต่คุณต้องพยายามหมั่นโทรเพื่อตัวคุณเอง อาจารย์จะได้แนะนำให้ถูกนะคะ ว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหน เพราะบางคน บอกเลยว่าถอดใจกับหลาย ๆ เรื่องกับอุปสรรคที่พบเจอแล้วมาเจอคลิปของอาจารย์ มาเจออาจารย์โมเดล มาเจออาจารย์ลิตา ลองโทรตรงปรึกษาอาจารย์ทั้งคู่นะคะ ยินดีมาก ๆ นะคะ ที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้น ถ้าอาจารย์ไม่ได้รับสายก็พยายามโทรนะคะ วันหนึ่งเราต้องได้คุยกันแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์นะคะ ที่ให้อาจารย์ได้ทำคลิปดี ๆ ที่นี่นะคะ
ลมแรง
ที่บ้านเลข 9 เป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ค่ะ